ล่าสุดนี่โอ้โหนี่ถ้าทำได้นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากแล้วก็ฮือฮาระดับโลกเลยเพราะกำลังดังเลย
ก็เลยต้องรีบบอกค่ะเพราะว่าเผื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยฟังอยู่จะได้หันมาสนใจมาเที่ยวที่ประเทศไทย
ฮะ อ่า
เพราะว่าเตรียมที่จะดีลกับลิซ่าแบล็คพิงค์ซึ่งเป็นคนไทย
ครับ
และลิสามโนบาลนะคะ ซึ่งก็ไปโด่งดังที่เกาหลีนะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่หมดเพียงแค่นี้นอกจากลิซ่าแล้วเนี่ยยังมีนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลีนะคะ จะมาร่วมเคาท์ดาวน์ด้วยก็คือแอนเดรียโบเซลลี่นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดที่ภูเก็ตค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เป็นอีเวนต์ระดับโลกจัดงานใหญ่มากเป็นตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าวางโครงสร้างไว้ละ เดี๋ยวปีใหม่เชิญศิลปินทั้งสองท่านมาที่ภูเก็ตนะคะ
อืม
ก็ต้องรีบบอกข่าวเพราะว่าหลายท่านจะได้เตรียมวางแผนกันไว้ การดึงศิลปินระดับโลกเข้ามาเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เชื่อว่าน่าจะสร้างความดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่จะมาเที่ยวในไทยต่อไป เพราะว่ารัฐบาลก็เตรียมตัวผ่อนคลายการกักตัวแล้วนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ก็จะเปิดพื้นที่นำร่องอีก ห้า จังหวัด ระหว่างนี้ททท.เนี่ยกำลังเจรจารายละเอียดนะคะว่าจะ ดึงลิซ่าเข้ามาร่วมงานนี้ได้ยังไง ซึ่งกำหนดการเนี่ยก็คืออยู่ที่ภูเก็ตช่วงเขาดาว และ คนไทยก็เป็นสาวกของ
ครับ
Blackpink อยู่แล้ว แล้วไม่ใช่แค่คนไทยลิซ่าตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้ว
โอ้ย ทั้งเอาง่ายๆนะแค่ในประเทศอาเซียนเนี่ยนะทั้งเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์
ค่ะ โอ้โห
เขาก็เป็นแฟนๆของลิซ่าแฟนๆของวง
ค่ะ
Blackpink เนี่ยนะผมก็เพิ่งรู้จักเลยนะ
ค่ะ จริงเหรอ
นี่สารภาพเลยเนี่ยผมเห็นลิซ่าเนี่ยอยู่บนป้ายโฆษณา
ค่ะ ของของโทรศัพท์คลื่นอ่ะยี่ห้อหนึ่ง
ไอ้โทรศัพท์มือถือ คลื่นหนึ่ง
ค่ะ
นะตรงทางด่วนเราก็เออผู้หญิงคนนี้ใครหน้าตาน่ารักดี
<laughs> ค่ะ
มารู้อ๋อคนนี้คือคนที่เขาดังมากเลยอุ้ยเรานี่เชยมากแต่ตอนนี้ไม่เชยแล้วรู้จักแล้ว
ดังดังดัง ค่ะรู้จักแล้ว
นะเพราะเนี้ยแต่ว่าเอาละในรายละเอียดเดี๋ยวก็ว่ากันนะเขาจะเจรจากันยังไงอันนี้แต่เป็น
ค่ะ ก็เรียกเรียกว่าการช่วงชิงเหมือนกันช่วงชิงการพีอาร์
เป็นหลักไมค์ก่อน เออเป็นหลักไมค์ก็ต้องตีฆ้องไปก่อน
ค่ะ
นะเพราะคนที่ ชอบแนวนี้เขาก็จะมาหรือคนไม่มาแต่การถ่ายทอดทีวีไปทั่วโลกถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกเนี่ยไลฟ์ไปทั่วโลกเนี่ยนะมันก็จะทำให้คนเขารู้สึกมั่นใจบ้านเรามากขึ้นเหมือนกับที่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับหลายประเทศเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมั่นใจเราแล้วนะครับเริ่มถอดเราจากไอ้ประเทศสีแดงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอย่างอังกฤษล่าสุดเนี่ยนะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อังกฤษก็ถอนประเทศไทยออกจากพื้นที่เสี่ยงสีแดงไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่า
ก็เตือนประชากรไม่ต้องกังวลมาได้แล้ว
อ่านะครับ